สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับมาบอกให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับก่อนที่จะไปเข้าเรื่องราวนะครับก็ขอฝากนะครับสำหรับ ใครที่มองหารถเช่านะครับในเขตพะเยาและเขตจังหวัดเชียงรายนะครับให้นึกถึงนิคคาเรนสาขาพะเยาและสาขาเชียงรายได้เลยนะครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สำหรับ เงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับจริงๆวันนี้ มีเรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทแล้วก็เงินค่าบริการ ของพี่น้องอสมของเรานะครับมีความเคลื่อนไหวทั้งสองเรื่องเลยก็นึกอยู่ว่าจะมาคุยเรื่องอะไรดีแต่เอาเรื่อง เงินดิจิตอล 10,000 บาทก่อนนะครับเพราะว่าเรื่อง ของค่าบริการ 2,000 บาทพี่น้องอสมน่าจะพอรู้ความเคลื่อนไหวกันเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรที่มัน ชัดเจนกว่านี้นะครับผมจะเอามาบอกให้ทราบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราไปฟัง เรื่องความเคลื่อนไหวของเงินดิจิตอล 10,000 บาทกันก่อนนะครับสำหรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับที่ มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ผมว่าพี่น้องอสมของเราน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับว่าอาจจะมีการแบ่งจ่ายนะครับ1 2อาจจะมีการ จ่ายเดือน ธันวาบ้างมกราบ้างกุมภาบ้างมีนาบ้างเมษาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับมันจะมาจาก แหล่งข่าวหลายๆแหล่งนะครับ โดยความเคลื่อนไหวของเงินดิจิตอลนะครับ ตอนนี้ก็คือ จะจ่าย น่าจะเป็นเดือนกุมภาแน่นอนนะครับเดือนกุมภาจะมีการจ่ายนะครับแล้วก็จะมีการจ่าย ยอดเดียวนะครับไม่มีการจ่ายเป็น แบ่งนะครับไม่มีการจ่ายแบ่งเป็นส่วนๆนะครับก็คือยอดเดียว 10,000 บาทเลยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส่วน การใช้นะครับจากตอนแรกนะครับที่มีการกำหนดว่า ในระยะรัศมี4กิโลนะครับในระยะรัศมี4กิโลเมตรนะครับตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาใหม่นะครับว่า อาจจะเป็น ภายในอำเภอของท่านนะครับอาจจะเป็นภายในอำเภอของท่านอันนี้ แน่ชัดยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมี ข่าวมา confirm อีกรอบนะครับถ้า มีความแน่ชัดที่มากขึ้นนะครับแต่มีมา ข่าวออกมาแล้วนะครับว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ระยะทางจาก 4 กิโลเมตรในรอบรัศมีบ้านของท่านนะครับ เป็น ในอำเภอของท่านนะครับในอำเภอของท่านนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับบางอำเภอถ้า มันไม่มีการใช้มันไม่มีสถานที่ที่จะซื้อ สิ่งที่ต้องการนะครับเนาะอย่างบางคนอยากได้โทรศัพท์ บางคนอยากได้ทองอะไรอย่างนี้นะครับ เนาะ บางที่บางพื้นที่ก็หาร้านโทรศัพท์ได้น้อยจริงๆนะบางอำเภอนะครับก็หาร้านโทรศัพท์ได้น้อยจริงๆในตัวอำเภอนะ ที่อำเภอที่ไม่ใหญ่นะครับมันก็หายากอยู่นะ อาจจะ มีการขยายหรือว่าอาจจะเป็นแค่ในอำเภอของท่านอันนี้เดี๋ยวรอฟัง ความชัดเจนอีกทีนะครับว่า มันจะเป็นในลักษณะไหนนะแต่มีข่าวออกมาแล้วว่า อาจจะไม่ใช่ รัศมี4กิโลอาจจะ ใช้ในอำเภอของท่านนะครับประมาณนี้นะครับที่ ได้ยินข่าวมานะของ เงินดิจิตอล 10,000 นะครับส่วน จะ ใช้ในลักษณะของแอปอะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวรอฟังข่าวกันอีกทีนะครับตอนนี้มันมีหลายทางนะครับว่าจะกลับมาใช้ในส่วนของกระเป๋าตังค์อีกเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือ ใช้ในส่วนของระบบอื่นๆนะครับเดี๋ยวให้เขานะครับ คิด ให้มันนิ่งกว่านี้นะครับว่าตกลงแล้วนะครับ เราจะ ใช้เงิน ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ใน ทางใดนะครับในระบบทางใดกันแน่นะครับถ้ามีข่าวความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนกว่านี้นะครับทั้งพื้นที่ระยะการใช้งาน รวมถึง แอปที่จะต้องใช้งาน หรือว่าลู่ทางที่จะต้องใช้งานเพราะว่า บางคนนะครับที่ เป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับ เขาไม่มีโทรศัพท์แบบ ที่ อะไรอย่างเงี้ย นะครับจะไปใช้ยังไงจะผูกกับ บัตรประชาชน เข้าไปใช้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวรอฟังข่าวสารกันชัดเจนอีกรอบนะครับว่า จะใช้ในรูปแบบไหนเดี๋ยวจะมี ข่าวสารมาเพิ่มเติมให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับทราบแน่นอนนะครับแต่ที่แน่ๆก็รู้แล้วนะครับว่าจะมีการจ่ายเป็นก้อนก้อนเดียวเลยนะครับ 10,000 บาทนะจ่ายในเดือนกุมภานะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนจากระยะ4กิโลเมตรเป็นใช้ภายในอำเภอของท่านนะครับประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้ส่วน ค่าบริการ 2,000 อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกให้ทราบกันอีกทีแต่มีตอนนี้มีข่าวในทิศทางบวกแน่นอนนะครับเพราะว่า ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีคนเก่านะครับเขา ออกมาพูดแล้วนะครับว่า เงินค่าบริการของพี่น้องอสมของเรา 2,000 ได้แน่นอนนะครับไม่โดนตัดนะครับเดี๋ยวรอท่านรัฐมนตรีคนใหม่ออกมาพูดอย่างชัดเจนก่อนนะครับแล้วจะ เอาข่าว นั้นนะครับมาบอกให้กับพี่น้องของเราได้ทราบจะได้เฮกันชัดๆนะครับน่าจะ รู้เรื่องกันนะครับว่า ภายในเดือน ตุลาเนี่ยน่าจะรู้เรื่องนะครับว่า ได้แน่ๆได้แน่ๆ แต่ จะได้ทันทีเลย ใน เดือนตุลา เงินออกในรอบเดือนพฤศจิกายนนี้หรือเปล่านะครับแต่ได้แน่ๆนี้ ได้แน่ๆแน่นอนนะครับ จากข่าวที่ได้ยินมานะครับได้แน่นอน 2,000 บาทยังไงก็แน่นอนแต่จะได้เดือนไหนเดี๋ยวรอฟังข่าวกันอีกทีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบกันเยอะๆด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ